คำขวัญจังหวัดนครนายก เมืองในฝันที่ใกล้กรุง ภูเขางามน้ำตกสวย รวยธรรมชาติ ปราศจากมลพิษ จังหวัดนครนายก เมืองเล็กแสนสงบที่ซ่อนตัวอยู่กลางขุนเขาเขียวขจี เพียงไม่ถึงสองชั่วโมงจากกรุงเทพมหานคร ก็สามารถมาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างง่ายดาย ที่มาและความหมาย เมืองในฝันที่ใกล้กรุง นครนายกได้รับสมญานี้เพราะอยู่ใกล้เมืองหลวง เดินทางสะดวก เหมาะสำหรับการพักผ่อนในวันหยุด ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และเป็นจุดหมายที่ผสมผสานระหว่างความสงบกับความสะดวกสบายได้อย่างลงตัว ภูเขางาม กล่าวถึงแนวเทือกเขาสวยงาม โดยเฉพาะเทือกเขานางรอง และอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ซึ่งบางส่วนอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครนายก เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลก เต็มไปด้วยผืนป่า น้ำตก และสัตว์ป่านานาชนิด น้ำตกสวย นครนายกเป็นดินแดนแห่งน้ำตกที่งดงาม เช่น น้ำตกสาริกา น้ำตกนางรอง น้ำตกวังตะไคร้ และน้ำตกเหวนรก สถานที่เหล่านี้เป็นที่รู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติ รวยธรรมชาติ สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า แม่น้ำ และพื้นที่เกษตรกรรม ที่ยังคงรักษาความเป็นธรรมชาติไว้อย่างดี ทำให้จังหวัดนี้กลายเป็นแหล่งปลูกผลไม้และพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของภาคกลาง ปราศจากมลพิษ นครนายกยังคงมีอากาศบริสุทธิ์สดชื่น และสิ่งแวดล้อมที่ดี เป็นเมืองน่าอยู่ที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และการพักผ่อนของครอบครัว นครนายก เมืองเล็กๆที่ใกล้กรุง ที่เปี่ยมด้วยมนต์เสน่ห์แห่งธรรมชาติงดงาม ทั้งภูเขา สายน้ำ และรอยยิ้มของผู้คน ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ